สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้มาที่ใหม่ครับ มาเจอตัวกินดอกไมยราบอีกแล้วครับท่าน เนี่ยครับ เมื่อกี้เจอผึ้งอ่อนอยู่พุ่มนู้นหนึ่งรังครับ ไม่รู้จะเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่า แล้วก็ที่ผ่านมาอีกรังนึงครับ เจอสองรังแล้วครับ เช้ามาผึ้งอ่อน ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับมันอ่อน เดี๋ยวมาลุ้นตรงนี้กันครับว่าจะบินขึ้นรังอ่อนนี้หรือจะไปทางไหน ป่ามะขามที่เดิมครับ ถ้าใครยังจำได้ คลิปที่ผม เคยถ่ายเมื่อก่อนนี้ ตัวผึ้ง นี่น่าจะกำลังออกครับ ไม่ค่อยได้เกสรเดี๋ยวเฝ้าดูตัวเกสรเยอะดีกว่า ดูตัวนี้ก็แล้วกันครับเกสรเยอะ น่าใกล้จะไปแล้วละเนี่ยครับ คลิปที่ผ่านมาผมเคยได้ในป่าก็ป่ามะขามเนี่ยครับ ป่า ร้างๆนี่แหละครับ มาลุ้นกันครับว่าจะบินไปรังนี้หรือเปล่า รังพุ่มไม้ ที่ผ่านมาก็เจอรังอ่อนสองรังแล้วเช้านี้ วันนี้ไม่รู้จะเจอแต่อ่อนๆหรือเปล่า ไม่รู้จะได้หรือเปล่า <laughs> ต้องมาลุ้นกันครับ สักครู่ครับ เดี๋ยว <coughs> ขอนั่งดูตัวดีๆก่อนครับ สักครู่ครับ อยากนั่งดูตัวหยอกดอกมะยราบเมื่อกี้นี้ บินโด่งให้หายเข้ามาในนี้ครับ เดินตามมามาเจอพุ่มไม้ ไม่รู้อยู่นี่หรือว่าบินไปรังอ่อนที่ผมเจอไว้ก็ไม่รู้นะครับ ถ้าไม่อยู่นี่ก็แสดงว่ารังนู้นเนี่ยรังอ่อนที่ผมเจอเมื่อ ตอนขี่รถผ่าน ขอให้อยู่นี่เถอะสาธุ อย่าไปรังอ่อนที่เจอไว้เลย อยู่หรือเปล่าเนาะยังมองไม่เห็นวี่แววเลย ไปรังอ่อนที่เจอไว้ซะมั้ง ไม่มีผึ้งเกาะครับ โอ้ใส่ไปรังที่ผมเจอเมื่อ ซะแล้วละ โอ้ไม่มีผึ้งเกาะพี่น้อง สงสัยไปรังที่ผมเจอแล้วล่ะ บินแวบๆหายมาทางนี้มัน เลนมันจะตรงๆกันอยู่ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่เกาะนี่ โอ้ไปรังอ่อนที่ผมเจอไว้นั่นแหละ อยู่ข้างล่างนี่ครับ อยู่ต้นข่อยข้างล่างนี่ครับ เสียศูนย์เลย ไม่มีครับไม่มีไปออกครับเดี๋ยวไป หาตั้งที่ใหม่กันต่อ เมื่อกี้อยู่ต้นข่อยตอนนี้เห็นเงาดำๆเนี่ยครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดู ขี่รถ จอดดูแป๊บนึงว่าเป็นผึ้งอ่อนก็เลยปล่อยไว้ ไปครับเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อเรื่อยๆครับ จากจุดที่นั่งดูตัวดอกหนามมยราบครับ มาเจออยู่ต้นสักเนี่ยหนึ่งรัง อ่อนอีกแล้วครับ นู่นครับ โอ้ยผึ้งอ่อนเยอะจังพี่น้องโอ้ตัวออกให้ลุ่มเลย โอ้อ่อนอีกแล้วตายตาย ไม่น่าจะมีอะไรครับอ่อนครับ มาดูก่อน โอ้ยอ่อนครับพี่น้อง มองเห็นอะไรดำๆอยู่ข้างในครับเดี๋ยวลองไปดูก่อนเผื่อจะเป็นผึ้ง เผื่อฟุกครับลองไปดูครับ สักครู่ครับเห็นดำๆอยู่ในเลาะริมแดนไปเนี่ยครับเหมือนจะใช่ผึ้งครับ ตรงไหนเนาะ เมื่อกี้มองเห็นดำๆเป็นเหมือนจะวงๆเหมือนจะใช่ผึ้ง เดินไปเรื่อยๆ โอ้ใช่ครับนู่นครับ เฮ้ยเอาละครับ เกาะต่ำๆเองครับ เมื่อกี้ผมมองเห็นเป็นวงดำๆว่าแล้วไม่ต้องใช่ผึ้ง โอ้ค่อยชั่วหน่อยครับ โอ้เกาะอยู่เนี่ยครับ โอ้ตัวส่วนทางเดี๋ยวมันออกมาทาง ตัวออกมาทางผมจะเข้าพอดีเลย เนี่ยครับ เนี่ยครับพี่น้อง อย่างนี้ค่อยชั่วหน่อยครับเจอไง อย่างนี้พอได้มั่งแล้วครับแต่ไงก็ต้องเอาแล้วครับ ขอปาดรัตนหวานก็ยังดีครับ ไปเดี๋ยวทำครบสักครู่ครับ จุดครบนำทางเรียบร้อยครับไปเดี๋ยวลุยกัน เนี่ยครับ จะมีอะไรอย่างน้อ ไม่มีอะไรครับน้องพี่น้องเดี๋ยวผมขอลองปัดดูนิดนึงก่อนถ้ามีอะไรก็จะปล่อยไว้ โอ้จะล้ม มีน้ำหวานยังไม่รู้ถ้าไม่มีก็จะปล่อยไปครับ เดี๋ยวครับครบดับสักครู่ น่าจะยังไม่มีอะไรครับเดี๋ยวผมจะปล่อยไว้ดีกว่าครับ เดี๋ยวลองไม้เขี่ยดูก่อนน้ำหวานไม่รู้มีหรือยัง มีรังอ่อนอยู่หน่อยนึงครับ เดี๋ยวปล่อยไว้ดีกว่าครับยังไม่เอาครับไปครับเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อครับรังนี้ปล่อยไว้ครับไปครับ จากรังเมื่อกี้มาเจอดอกลำไยครับ พอมีตัวอยู่ รังเมื่อกี้ไม่ได้ตีมาครับปล่อยไว้ครับเลยไม่ได้ถ่ายให้ดูจนจบ กลัวควันจะโดนมันเยอะต้องรีบออกครับ ออกมาหาที่ใหม่ มาเจอตัวก็ดอกลำไยนี่ครับ เหมือนผึ้งจะหลุด แวบๆหายไปทางเนี้ยครับ สองสามตัวแล้ว แต่ยังไม่แน่ใจครับ บางตัวก็เหมือนจะโด่งไปนู่น บางตัวก็เหมือนจะต่ำๆไปเนี่ยครับ แถวต้นสักเนี่ย ไม่รู้อย่างไงแน่ ก็อยู่ติดทางเมื่อกี้ผมก็ผ่านมาไม่ได้สังเกต มีตัวมีไม่เยอะครับ มีห่างๆเลยนั่งเฝ้าดูอยู่ ผ่านมาตอนเช้าก็เจอแต่ผึ้งอ่อนครับ มาลนดูเมื่อหลังตะกี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรก็เลยปล่อยไว้กลัวจะโดนควันเยอะก็เลยรีบออกมาก่อน สักครู่ครับเดี๋ยวขอดูตัวก่อนครับ โอ้โหพี่น้องหนีฝนมาอากาศไม่เต็มใจเลยครับ ฝนมามืดตื้อๆตกแล้วตกแล้วผมเลยไม่ได้ หาผึ้งเลยตรงนี้ วันนี้สรุปแล้วไม่ได้ผึ้งครับวันนี้หนีฝนมาครับ ฝนตั้งเข้ามาอีกแล้วนู่นครับ เตรียมจะมาอีกแล้วครับ สองยกแล้วครับผมหนีฝนมา อากาศทำท่าจะเปิด แต่ดูเหมือนไม่เปิดครับเดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวรถมาครับ มีรถวิ่งผ่านมาพอดีครับ วันนี้สรุปแล้ว เจอแต่ผึ้งอ่อนอีกแล้วครับไม่ได้ตีไม่มีคลิปตีผึ้งให้ พ่อแม่พี่น้องดูเลยวันนี้สองคลิปแล้ว <laughs> คลิปที่แล้วก็เจอแต่ผึ้งอ่อนวันนี้เอาจะเจออีกแล้วผึ้งอ่อนทั้งนั้นเลย ไปครับเดี๋ยวเข้าบ้านกันดีกว่าครับบ่ายแล้วบ่ายสองจะบ่ายสามแล้ว หนีฝนอุตลุดมาไปครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ